สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่15เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2566นะครับเราเจอกันในช่วงเช้าแบบนี้ วันนี้มี2ช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับว่ากันในเรื่องของ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสศก.นะครับเขามีการคาดการณ์ผลผลิตสินค้าเกษตรหลายชนิดในปีนี้เนี่ยจะยังคงมีปริมาณเพิ่มขึ้นอยู่นะครับส่วนจะมีที่มาที่ไปตรงนี้อย่างไรเดี๋ยวคุยกันนะครับคุณวินิตอธิสุขนะครับรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสศก.ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของผลการสำรวจซึ่งจัดทำโดย World Economic Forum นะครับ อาชีพ 10 อาชีพที่มีทั้งดาวรุ่งและก็ดาวร่วงในอีก 5 ปีข้างหน้าจะมีอะไรบ้างพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ยงยุทธ แชล่มวงศ์ที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยในช่วงทำมาหากินนะครับ ธนาคารออมสินครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 8 เดือนนะครับซึ่งจะมีระยะเวลาในการฝากนาน 8 เดือนเท่านั้น แล้วก็ได้รับผลตอบแทนไวเป็นดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยนะครับจะอยู่ที่ร้อยละ 1.32 ต่อปีหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 1.55 ต่อปี ผู้ฝากหากเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลัง หากมีข้อสงสัยนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเป็นที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้นะครับเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกัน วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM และก็รุ่นอาชีพในฝันนะครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นภาษาไทยแล้วก็ยังมีของรางวัลมอบให้กับท่านผู้ฟังนะครับสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการแล้วก็ท่านผู้ฟังที่ส่งข้อความผ่าน SMS มา เราจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านนะครับเพื่อที่จะมอบ ของขวัญ พิเศษให้กับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ GSB for BCG Economy นะครับซึ่ง ผู้ที่จะขอสินเชื่อจะเป็นนิติบุคคลก็ได้หรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลเนี่ยจะไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคลธรรมดานั้นจะจำกัดวงเงินสินเชื่อคือต้องขอสินเชื่อตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปนะครับแล้วก็มีระยะเวลาการชำระคืนนาน10ปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ GSB for BCG Economy นะครับซึ่ง ผู้ที่จะยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวนั้นจะเป็นนิติบุคคลหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับถ้าเป็นนิติบุคคลจะไม่จำกัดวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคลธรรมดาจะต้องขอวงเงินตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปหรือว่าขั้นต่ำ1ล้านบาทนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนาน10ปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ GSB for BCG Economy ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ ผู้ที่จะขอสินเชื่อสามารถขอได้ทั้งนิติบุคคลแล้วก็บุคคลธรรมดานะครับคำถามคือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะขอสินเชื่อเนี่ยจะมีวงเงินเท่าไหร่นะครับวงเงินขั้นต่ำคือเท่าไหร่ขั้นต่ำนะฮะขั้นต่ำคือเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 12 พฤษภาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณประภาส่งสุขนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวินิต อธิสุขนะครับรองเลขาธิการ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเรื่องของผลผลิตสินค้าเกษตรปีนี้มีการคาดการณ์ว่าจะคงมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวินิตครับ
ครับผมขออนุญาตสวัสดีครับคุณพิพัฒน์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับครับเรื่องของการคาดการณ์ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเรามีหลักการยังไงครับคุณวินิตฮะ
ครับโอเคฮะก็ผมขออนุญาตเริ่มก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้การคาดการณ์ผลผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยจริงๆเราทำเป็นรายไตรมาสนะครับ
อ๋อครับครับ
ซึ่งในหลักการจริงๆเนี่ยมันก็คือเราใช้แบบจำลองทางพยากรณ์นะฮะพูดถึงก็คือใช้เป็น multiple regression นะครับ
ครับ
ก็ดูทั้งพื้นที่ปลูกแล้วก็ ประมาณการผลผลิตต่อไร่ลักษณะนั้นนะครับก็จะมีข้อมูลย้อนหลังระดับจังหวัด
อืม
ไป 20 ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ข้อมูลสถิติที่เป็นฐานปริมาณน้ำฝนอุณหภูมิราคาอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการสำรวจภาวะ
ฮะ ครับ
ในการสอบถามตัวเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการ รวมทั้งใช้ฐานข้อมูลทั้งในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรข้อมูล JS แล้วก็การสำรวจร่วมเนี่ยเข้ามาประกอบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
ก็กว่าที่เราจะออกตัวเลขคาดการณ์ผลผลิตหรือที่เรียกกันว่าข้อมูลพยากรณ์ได้เนี่ยมันจะต้องผ่านคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพข้อมูลสินค้าเกษตรซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานนะครับก็จะมีอนุกรรมการทั้งพืชบริษัทประมงนะครับมีคณะทำงานรายภาค6ภาคในกรณีของพืชนะครับซึ่ง
ครับ
ในส่วนของไตรมาสแรกของปี 66 เนี่ยทางกรรมการชุดใหญ่เนี่ยก็ได้เห็นชอบไปเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
นะครับแล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้คาดการณ์ตัวเลขผลผลิต 22 สินค้านะครับก็ปีพืช 18 ประมง 4 รายการนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมๆเนี่ยมันก็จะเป็นพบว่าใน
ฮะฮะ
22 รายการเนี่ยมีสินค้าที่ผลผลิตคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเนี่ย 13 สินค้าซึ่ง
อืม
มันจะเพิ่มในส่วนของ บางตัวเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของตัวพื้นที่ผลิตหรือพื้นที่เก็บเกี่ยวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมี8ตัวนะครับเช่นข้าวนาปางปาล์มทุเรียนเป็นต้นนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของยิวก็คือเพิ่มในส่วนของตัวผลผลิตต่อไร่เช่นหอมแดงลองกองข้าวโพดลำไยพวกนี้นะคะ
ครับ ฮะ
แต่ว่ามันก็ในทางกลับกันก็มีตัวที่เราพยากรณ์แล้วคาดการณ์แล้วร่วมกันเนี่ยก็ผลผลิตน่าจะลดลงด้วยก็มี9ตัวนะครับก็เช่นมันสำปะหลังกาแฟสับปะรด เงาะลิ้นจี่หอมใหญ่เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับที่การดำเนินการในเรื่องของการพยากรณ์การคาดการณ์ผลผลิตสินค้าเกษตรครับ
ครับ อืมครับถ้าเกิดแยกเป็นรายกลุ่มในกลุ่มที่จะเพิ่มขึ้นมีอะไรบ้างครับคุณวินิตฮะ
ถ้าสมมติที่จะเพิ่มขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่จะเพิ่มขึ้นในกลุ่มของพืชเนี่ยก็เช่นพวกข้าวนาปรังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ยางพาราปาล์มน้ำมันทุเรียนลำไยนี่สินค้าสำคัญนะครับ
ครับ
ถ้าลงรายละเอียดเนี่ยก็คือว่าอย่างข้าวนาปรังเนี่ยก็พบว่าคาดการณ์ว่าผลผลิตน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7.6 ล้านตันข้าวเปลือกนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 23% นะครับก็คือว่าปัจจัยที่เพิ่มขึ้นก็คือว่าเนื่องจากเรามีปริมาณน้ำสะสมในอ่าง
อือหือเยอะนะฮะ อ๋อ
มากขึ้นแล้วก็อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เกษตรกรจะตัดสินใจ ขยายการเพาะปลูกในเชิงของเนื้อที่ใช่ไหมฮะพอน้ำมากปุ๊บก็ขยายในพื้นที่ว่างที่เป็นนาปรังเดิมซึ่งพอไม่มีน้ำเนี่ยเขาก็จะไม่ขยายพื้นที่ปลูกนอกจากนั้นแล้วก็ดูแล้วเนี่ยตลอดการผลิตเนี่ยน้ำมันเพียงพอก็ทำให้ตัวผลผลิตต่อไร่ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยก็เป็นพอเอาคูณกันปุ๊บเนี่ยตัว
ครับใช่ครับ อืม
production มันก็เลยเพิ่มเยอะนะครับ
อืม
ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 4.952 ล้านตันนะครับอันนี้ก็บวกมาประมาณ 1.1%
ครับ
นะครับอันนี้คือมันมีเกิดแรงจูงใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเราตัว วัตถุดิบอาหารสัตว์พวกนี้ราคาดีก็จูงใจให้เขาดูแลมากขึ้น แล้วก็ปัญหาหนอนกระทู้ระบาดเนี่ยก็ลดลงนะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังมีปัจจัยในเรื่องของค่าปุ๋ยค่ายาซึ่งแพงก็การเพิ่มก็ยังเพิ่มไม่มากนะครับ
อืม ครับ
ยางพาราเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 4.95 ล้านตันนะครับก็บวกประมาณ 2.6% นะครับอันนี้เราดูย้อนหลังเลยว่ามันเกิดจากไอ้ตัวที่เขาปลูกกันตั้งแต่ปี 60 เนี่ย ตอนนี้ปี 66 ปุ๊บมันเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วมันอยู่ในช่วงยางวัยฉกรรจ์นะฮะผลผลิต
อืม ยังหนุ่มยังแน่นนะฮะ
ครับ ยังหนุ่มยังแน่นนะ <laughs> ช่วงอายุก็จะเหมาะสมอย่างปาล์มก็เหมือนกันนะครับปาล์มคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 19.89 ล้านตันก็บวกประมาณ 4.4%
ครับ
นะครับอันนี้ก็เนื่องจากปาล์มที่ปลูกปี 63 เนี่ยให้ผลและเริ่มเกี่ยวได้นะ
อ๋อ
ครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยราคาดีดูแลดีฝนปลายปี 64 ล่วงเลยมาถึง 65 เนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ฝนทิ้งช่วงน้อยตัวนี้ก็ทำให้ตัวน้ำหนักต่อกะลาก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อืม
อย่างทุเรียนเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 1.57 ล้านตันบวกประมาณ 25% นะครับ
โอ้โห
อันนี้เนื่องจากทุเรียนที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปี 61 เนี่ยเริ่มให้ผลผลิตแล้ว
ครับ
ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทุเรียนเนี่ยปลายปี 65 เนี่ยถ้าจำกันได้มีฝนตกต่อเนื่องได้น้ำเพียงพอนะครับ ต้นก็สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลผลิตต่อไร่ในช่วงของภาคใต้ที่จะขึ้น
อืม
ภาคตะวันออกก็ทรงๆจะเป็นทางลดลงเล็กน้อยนะครับ ลำไยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.56 ล้านตันก็จะมาบวกสักไม่ถึง 1% ประมาณ 0.7% นะครับเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนไปปลูกลำไยคุณภาพนอกฤดูเพิ่มขึ้นเพราะว่าราคาในช่วงปลายปี
ครับ
65 จูงใจ นะครับแล้วก็นอกในเชิงของ area เนี่ยมันก็มีการโค่นต้นแก่ลงตัวนี้เชิง area จะลดลงเล็กน้อยแต่ว่าในส่วนของผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้น
อืม
เพราะว่าเขาโค่นลำไยไปปลูกยางกับทุเรียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เพิ่มขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะลดลงนะครับก็คือเช่นมันสำปะหลังเนี่ยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 32.7 ล้านตันก็ลงประมาณเกือบๆ 4% นะฮะต้นนี้มันเกิดปัญหาไอ้ตอนเนี้ที่เก็บเกี่ยวถ้าจำกันได้มันมีน้ำท่วม พายุโนรูนะฮะในช่วงปลายเดือนกันยา65ใช่ไหมฮะมันส่งผลให้หัวมันเนี่ยเสียหายสิ้นเชิงแล้วก็มีน้ำท่วมขัง
โอ้
นอกจากนั้นเนี่ยมันฝนมันตกเยอะมันก็เน่าแล้วก็บางทีก็ต้องเขาเรียกขุดหนีน้ำอะฮะ
ฮะ
นะฮะหัวมันก็จะเล็ก
โอ้เสียหายเยอะนะฮะอืม
สับปะรดเนี่ย ใช่ครับอันนี้ก็จะลงมาประมาณ 4% ในเชิงของตัว production นะครับ สับปะรดปัตตาเวียเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.59 ล้านตันอันนี้ drop ลงมาประมาณ 7%
อันนี้ประจวบป่ะฮะปัตตาเวีย
ครับ ใช่ครับแหล่งหลักๆก็จะอยู่ตรงประจวบแต่ก็จะมีหลายพื้นที่
ครับครับครับ
นะครับก็จะมีลงมาทั้งในเชิงของตัวพื้นที่เก็บเกี่ยวแล้วก็ในส่วนของตัวผลผลิตต่อไร่ก็คาดการณ์ว่าจะลงมาถ้าเทียบกับปีกลายเพราะว่า
อืม
ราคาผลผลิตมันดีขึ้นในขณะที่ ราคาผลผลิตโทษครับราคาปุ๋ยเนี่ยมันแพงขึ้นแต่ขณะที่ตัวราคาผลผลิตเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นหรือจูงใจมากนักก็บำรุงน้อยลงนะครับ
ครับ
มังคุดเนี่ยผลผลิตจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 แสนตัน นะครับอันนี้ก็ทรงๆนะครับเพราะว่ามังคุดบางทีมันต้องใช้ระยะเวลาสะสมอาหารนะครับแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยมันหนาวเย็นนานทำให้การออกดอกเนี่ยล่าช้าแล้วก็มีใบร่วงด้วยจากลมพายุในช่วงของเดือนธันวามกรานะครับ
แหมราชินีจริงๆเนี่ย
ราชินีใช่ครับเพราะนั้นมันจะเห็นได้เลยว่าถึงการเกษตรในเวลาคาดการณ์ปุ๊บเนี่ย
<laughs> ราชินีผลไม้
มันมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตได้สูงนะครับมันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยฝนมาฝนยาวไปก็ไม่ดีนะฮะ
ครับ อืม
ไม่มีช่วงเว้นช่วงให้เขาออกดอกเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างลองกองก็มีปัญหาในปีกลายที่น้อยมากผลผลิต
ครับ
นะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ในภาพรวม แต่ถ้าในมุมของประมงมั่งก็มีนะครับในส่วน
น่าเป็นไงไหมครับประมง
ปลานิลเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.4 แสนตันนะครับอันนี้ก็ลดลงประมาณไม่ถึง 1% ปัจจัยก็คือว่าเนื่องจากตัวราคาอาหารปลามันแพงนะครับมันก็ทำให้ผู้เลี้ยงเนี่ยเขา
ครับ
ชะลอการเลี้ยงเขาปล่อยบางก็คือลดการปล่อยลงนะครับเพราะว่าดูแล้วต้นทุนมันเพิ่ม นะครับเขาก็ปล่อย ลูกพันธุ์ปลาเนี่ยเพื่อถ้าปล่อยเยอะมันก็ต้องใช้ต้นทุนอาหารเยอะเขาก็ปล่อยบางนะครับ ของปลาดุกก็เหมือนกันปลาดุกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 93,000 ตันอันนี้ลงมาเกือบ 2% นะครับเพราะว่ายิ่งปลาดุกเนี่ยมันเป็นปลากินเนื้อมันต้องใช้อาหารเม็ดเท่านั้นนะครับเพราะว่าพออาหารสำเร็จรูปมันแพงปุ๊บก็ปัจจัยตอบสนองก็คือต้องลดการปล่อยลงมาตามสภาพนะครับลักษณะนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆว่าจะมีทั้งภาพบวกและภาพลบครับ
ครับ อืมครับแต่ฟังดูแล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เกษตรกรเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างไหมฮะคุณวินิตฮะ
โอ้ตอนนี้เขาใช้ได้เยอะนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวคาดการณ์ในรายไตรมาสแรกเพราะว่า
คาดการณ์เลยฮะ ฮะฮะ
พอจะเอาไปใช้เนี่ยเขาก็ต้องดูว่าสมมุติว่าเราดูปุ๊บแต่ปีนี้มันจะเป็นปีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นที่ทราบก็ดีนะครับเขาออกมาแล้วว่าปีคาดการณ์ว่ามันจะเป็นปีที่เป็นปรากฏการณ์เอลนีโญ
อ่าใช่ใช่
ตั้งแต่เดือนกลางปีนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะนั้นหลังจากเดือนมิยอเนี่ยมันต้องจับตาแล้วฮะว่าถ้าสภาพอากาศเรา แม้ว่าขนาดนี้ปริมาณน้ำมันยังเพียงพอแต่ว่าถ้ามันจะเป็นเอลนีโญตั้งแต่ปลายกลางปีนี้เราเขาว่ากันว่าจะติดต่อ3
อืม
ปีด้วย นะครับเพราะนั้นปริมาณฝนตรงนี้มันก็อาจจะเต็มที่ก็คือว่าใกล้เคียงกับของเดิมหรือว่าลดลงจากของเดิมเล็กน้อยนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีฝนทิ้งช่วงด้วยในช่วงเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนกรกฎา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เดือนกันยาเนี่ยฝนที่เคยอยู่ในสภาพปกติก็จะน้อยลงกว่าปกติ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พอเราดูข้อมูลพยากรณ์ประกอบกับข้อมูลน้ำที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีการวางแผนบริหารจัดการในฟาร์มละว่าถ้าปริมาณน้ำฝนน้อยเนี่ยการเก็บกักรักษาน้ำเนี่ยเพื่อรองรับสถานการณ์เนี่ยจะทำยังไง
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าไอ้ที่เคยปลูก2 รอบอาจจะไม่ได้ละ นะครับเพราะว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวพอปลูกไปปุ๊บมันก็จะมีปัญหาทีหลังก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรด้วย
อืม ฮะ
ตัวนี้นะครับ
อันนี้เป็นพืชระยะสั้นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นระยะยาวเนี่ยโอ้โหวางแผนทีหนึ่งอย่างปลูกทุเรียนหรือว่าปลูกยางพาราแต่ละแต่กว่าจะโตได้กว่าจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ยมันนานหลายปีทำไงฮะนี่
ถูกต้องฮะคือถ้าอย่างนี้มันก็ต้องปรับว่าซึ่งผมดูในปัจจุบันเขาก็ปรับไปเยอะแล้วมันก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีการใช้น้ำเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าการลงทุนในระบบชลประทานขนาดใหญ่ซึ่งนั้นภาครัฐก็ทำให้
ฮ่าฮ่าใช่ใช่
ใช่ไหมฮะลงทุนบ่อเก็บน้ำแต่ว่าในฟาร์มเนี่ยท่านต้องมีความมั่นคงในเรื่องของน้ำด้วยต้องมีเลยครับเพราะว่าเราจะเห็นว่า
ควรจะมีใช่ไหมฮะ อืม ต้องมีเลยอืม
ชั่วโมงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าภูมิอากาศเนี่ยมันก็เปลี่ยนกันอย่างพลิกฟ้าพลิกดินเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบ่อกักเก็บน้ำหรือว่าระบบชลประทานแบบท่อภายในฟาร์มเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วก็การใช้น้ำแบบ
ครับ อืม
ประหยัดก็คือว่าเราทราบอยู่แล้วบางทีดูแล้วมันยังไม่ต้องให้ก็ได้เพราะว่ามันจะมีแหล่งน้ำมันมีความชื้นใต้ดินมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับมันก็ดูได้จากทั้งจะใช้ประสบการณ์หรือว่าใช้จากตัวชี้วัดซึ่งเป็นเครื่องมือสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะ ช่วยกันให้พี่น้อง ประหยัดในการใช้น้ำตรงนี้ได้ให้เหมาะสมกับ
อืม
เพราะถ้ามันเกิดยาวจริงนี้ก็เรื่องใหญ่พอสมควรนะครับหมายถึง
ใหญ่ฮะใหญ่
3 ปีติดต่อเนื่องเนี่ยมันจะสภาพมันเหมือนที่เราเคยเกิดมาแล้ว
ครับ
นั่นนะครับ
แม้แต่มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าผลผลิตมันออกมาน้อยราคามันจะสูงเนี่ยมันจะสวนทางกันอันนี้คือเรื่องของการบริหารจัดการสิครับคุณวินิตครับ
ใช่ครับใช่ครับมันต้องสวนทางกันเพราะว่าคือปัจจัยจริงๆมันคือตัวรายได้ของพี่น้องเกษตรกรถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าผลผลิตเยอะ
ใช่ใช่
เป็นไปตาม หลักเศรษฐศาสตร์มันก็มักจะ ราคาต่ำเพราะนั้นมันก็มีอีกทางหนึ่งก็คือว่าถ้ามันก็ต้องหาทางที่จะ ใช้ในเรื่องของการบันทึกข้อมูลในฟาร์มของตนเองเนี่ยเพื่อนำมาวิเคราะห์กับปัจจัยใหญ่ๆที่หน่วยงานเพราะว่าบางทีเรา
อ๋อ
ฉายภาพผลผลิตเนี่ยมันเป็นภาพแมโครภาพใหญ่
ภาพรวมอืม
แต่ในฟาร์มของท่านเนี่ยมันอาจจะเป็นไปตามนี้หรือไม่เป็นไปตามนี้หรือจะปรับเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเฉพาะตัวละ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นจริงๆในเรื่องขององค์ความรู้หรือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ น่าจะต้องตัดสินใจดำเนินการเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดในเรื่องของค่าพลังงานก็เช่นกัน
อืม
ก็จะเห็นว่าในหลายๆฟาร์มเนี่ยก็มีเริ่มการใช้พวกโซลาร์เซลล์พวกอะไรเพราะปัจจัยพลังงานมันแพง
ครับ
นะฮะในลักษณะนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยน ในบริบทที่เกี่ยวข้องครับแต่ว่าเรื่องพวกนี้ รวมถึงการปฏิบัติในเชิงเกษตรที่ดีเนี่ยต่อไปมันจะเป็นเรื่องสำคัญเพราะอย่าลืมว่าหลายๆตัวเนี่ยเราผลิตเนี่ยไม่ได้ขายในประเทศนะฮะเราส่งออก
ใช่
เป็นหลักเพราะฉะนั้นในเรื่องของการควบคุมคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญการ เขาเรียกปฏิบัติการเกษตรที่สอดคล้องกับ สิ่งแวดล้อมกับทางมาตรการที่คู่ค้าเขาออกมาเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องสำคัญนะครับเช่นการเผา หรือการปลูกแบบใช้น้ำน้อยระบบการเลี้ยงสัตว์เพื่อลดการปล่อยก๊าซพวกนี้
โอ้โห
เป็นเรื่องต่อไปเนี่ยจะต้องมันจำเป็นแหละครับเพราะว่า
นั่นเลยฮะ
มันถูกบีบกลับมาโดยตลาดผู้ค้าปลายทางของเรานะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำความยั่งยืนให้กับ
ครับ
บ้านเมืองเราด้วย
อืม
ให้กับการใช้ทรัพยากร อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดมันก็มีมุมกลับครับมี
ใช่ใช่
ไปทั้งกลับครับทั้งแบบนี้นะครับ
ครับแสดงว่าสำคัญที่สุดนี่คือเกษตรกรต้องปรับตัวทีนี้ปัญหาคือว่าเราจะให้จะช่วยเขาได้ยังไงในการปรับเนื้อปรับตัวตัวนี้ให้มันก็กว้างเหมือนกันนะครับพูดถึงว่า
ใช่ใช่ฮะคือเวลาเราบอกว่าเกษตรกรต้องปรับตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเราโยนภาระให้เขาทางเดียวนะฮะแต่ทีนี้จริงๆว่าไอ้สิ่งที่ภาครัฐเราทำเนี่ยเราก็พยายามส่งเสริมอย่างเช่นเรามีในเรื่องศูนย์การเรียนรู้ซึ่งเราทำมานานละ
ใช่ใช่
พอต่อมาเรามีเรื่องศูนย์เทคโนโลยีนวัตกรรมประจำจังหวัด ที่AAC เคยได้ยินไหมฮะคือตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยเขามีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมกับในจังหวัดของท่าน
ครับ
คือใช้ร่วมมือกับทางสถาบันการศึกษานะครับเราก็มีการเก็บแคตตาล็อกมาว่าเฮ้ยสมมติจังหวัด A เนี่ยเขามีเทคโนโลยีตลอดช่วงการผลิตแบบไหนบ้าง ตั้งแต่การเพาะปลูกการเก็บเกี่ยวการดูแลรักษา การแพคเกจจิ้งมีเทคโนโลยีที่เขาใช้ในจังหวัดนั้นน่ะอย่างไรบ้างอันนี้ท่านก็ติดต่อทางมหาลัย ที่อยู่ใน จังหวัดของท่านได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีตัวแคตตาล็อกอันนี้ก็เป็น
เออ
อีกทางเลือกหนึ่งที่บอกว่ามันก็ต้องช่วยกันนะครับทั้ง จากหลายๆฝ่ายนะครับนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากทางสถาบันการศึกษาครับ
ครับ อืมครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมสมมตินะครับว่าเขากรณีที่เขารวมตัวกันเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกที่นาแปลงใหญ่เนี่ยหรือว่าจะเป็นในรูปแบบของสหกรณ์การเกษตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการเข้าถึงองค์ความรู้พวกนี้มันจะง่ายกว่าไหมฮะ
ครับ จริงๆอาจจะมีทั้งสองส่วนนะครับคือถ้าเกิดรวมกลุ่มได้เนี่ยการเข้าถึงคือถ้าว่านาแปลงใหญ่จริงๆเนี่ยในเชิงปฏิบัติคือนั่นหมายถึงว่า
ครับ
มันต้องเป็นพื้นที่เดียวกัน แต่ของเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดด้วยความเป็นข้อจำกัดของ
อ่าใช่ ครับ
ปัจจัยพื้นฐานเราเนี่ยมันเป็น รวมกลุ่มกันในเชิงใกล้เคียงแปลงใหญ่แล้วกันใช่ไหมครับ
อ่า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 
เทคโนโลยีที่ท่านเอาไปใช้เนี่ย แต่อย่างน้อยแม้ว่าพื้นที่ไม่ติดกันแต่ว่าสินค้าเดียวกัน แล้วก็พื้นที่ใกล้กันเนี่ยปัจจัยพื้นฐานมันน่าจะใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปใช้เทคโนโลยีแล้วมาขยายผลตัวเนี้ยมันจะ
ครับ
ช่วย Impact มันจะเกิดเยอะกว่าไปทำเป็นฟาร์มเดียวๆศูนย์เดียวๆรายน้อยๆ
อ่า
นะครับ หรือว่าในการลงทุนในเชิงโครงสร้างของ เทคโนโลยีเนี่ยมันก็เกิดการ sharing ในเรื่องของการลงทุนได้ เนี่ยนะครับมันก็ม
อืม
ีผลดีครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันเดินด้วยกันหลายๆคนเนี่ยมันเดินไปได้ไกลกว่าอยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยเดี๋ยวกันนะอะไรฮะเชิญฮะ
ครับผม ได้ครับ ครับครับครับผม
ครับเชิญจากคุณวินิตเชิญครับเชิญครับ
อ๋อไม่มีประเด็นแล้วละครับก็น่าจะ
อ๋อครับครับ
ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับระยะเวลาแล้วครับผม
ได้ครับได้ครับ ครับเอาละครับโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
กับคุณวินิตอธิสุขนะครับรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับคุณผู้ฟังครับฟังตัวเลขเหล่านี้แล้วก็ถือว่าน่าปลื้มใจแต่ว่าอย่างที่บอกคือปัจจัยมันเยอะนะฮะ เป็นการคาดการณ์ราย3เดือนเพราะว่าถ้าจะคาดการณ์รายปีเนี่ยอย่างที่บอกปัจจัยมันเยอะเดี๋ยวมันจะทำให้การคาดการณ์เนี่ยมันยากขึ้นนะครับยากขึ้นเพราะฉะนั้น3เดือนเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะขยับขยายตามมาถ้าไม่มีปัจจัยอะไรเป็นพิเศษนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของผลการสำรวจซึ่งจัดทำโดย World Economic Forum นะครับ อาชีพ10อาชีพที่มีทั้งดาวรุ่งและก็ดาวร่วงในอีก5ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ยงยุทธ ชนะวงศ์ที่ปรึกษานโยบายทรัพยากรมนุษย์สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยในช่วงทำมาหากินนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ GSB for BCG Economy ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า ผู้ที่จะขอสินเชื่อจะเป็นนิติบุคคลก็ได้หรือว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับสามารถยื่นขอได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยคำถามของเราคือ จะต้องมีวงเงินสินเชื่อขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ